สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ Ladda จะมาทำ chicken korma นะคะ จะเป็นไก่คารีในสไตล์ของคนอินเดียนะคะ
Chicken korma is Indian curry style, which is this one is a mild curry. I have ingredient ready to cook. You have a pot, oil, and then 800 gram of chicken.
เราจะมีพวกนี่นะคะ เขาจะเรียกว่า ginger ginger ก็คือ เดี๋ยวพี่ Ladda ขอคิดก่อนว่า ginger คืออะไร อันนี้มันก็คือกระเทียมนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำไก่ให้เหลืองนะคะ อันนี้ผู้ชายเขาอยากจะทานเนาะเขาใส่น้ำมันเยอะไปนะคะพี่ Ladda ว่า Indian curry นะคะ เราก็จะทำไก่ให้เหลืองคลุกประมาณ 5 นาทีนะคะ ดูสิมันกำลังจะเหลืองเลยค่ะอื่นเราก็จะมาดูนะคะว่าเครื่องของเราวัตถุดิบของเราก็จะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ginger นะคะพี่ Ladda สับแล้วเนาะหัวขิงนั่นเองนะคะ แล้วก็กระเทียมประมาณ 3 กลีบเนาะแล้วก็ใบอันนี้ก็คือใบหอมป้อมนะคะ coriander เนาะอันนี้จะเป็นหอมแดงนะคะ shallot เนาะแล้วก็จะมีพริกสดนะคะ แล้วก็จะมีอะไรนะคะเนี่ย chickpea ใช่ไหมนี่ chickpea เนาะ yeah chickpea นะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทินั่นเองค่ะพี่ Ladda ได้ตักน้ำมันออกนะคะ เพราะมันเยอะไปนะคะ เหลือน้ำมันประมาณที่เราจะมาทำไก่นี่นะคะคลุกไก่ให้เหลืองประมาณ 5 นาทีนะคะ อันนี้จะเป็นน่องไก่เนาะที่มันมีน้ำมันติดนิดนึงแล้วมันก็จะอร่อยแล้วก็นุ่มนะคะเพื่อนๆต่อไปเราก็จะเอามาใส่ ginger แล้วก็ garlic ของเรานะคะ เอา darling put ginger in นี่นะคะ ginger แล้วก็ garlic ลงไปเลยนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่หอมแดงนะคะ
And after I cook the chicken for 5 minutes, then I add shallot, ginger, and garlic. And I will add a little bit of butter into my chicken.
ใส่ butter นะคะ butter ไม่รู้บ้านเราเขาจะเรียกอะไรเนยเนาะใส่เนยแข็งลงไปนิดหน่อยเพื่อความหอมนะคะ มันจะแตกต่างกับ การทำ คารี่ไทยนิดหน่อยนะคะอันนี้จะเป็น สไตล์ของอินเดียนะคะ วัตถุดิบต่อมาก็จะเป็น พริกนะคะ จะเรียกว่า chilli แต่นี่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะแต่ว่าทำให้สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็เขาก็จะใส่ ใบ coriander นะคะมันคืออะไรล่ะคะ coriander นี่ coriander มันก็คือ
Cook for a further 10 minutes.
แล้วเราก็จะต้มเครื่อง ingredient หรือว่าวัตถุดิบ ของเราประมาณ 10 นาทีนะคะ cooking ไปเรื่อยๆเนาะ ปิดฝาไว้นิดหน่อยนะคะ รอ 10 นาทีเนาะ
And now I add the korma curry paste.
เอาใส่สักครึ่งขวดนะคะ ใส่สักครึ่งขวดนะคะ เขาเรียกว่า korma paste เนาะ korma paste ลงไปนะคะ วัตถุดิบต่อมานะคะก็คือ กะทินั่นเอง อันนี้มันจะเป็นก้อนๆอยู่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว คั่วไปคั่วมามันก็จะเข้ากันเนาะ ใส่กะทิลงไปนะคะ วัตถุดิบต่อไปก็จะคือ chickpea นะคะ ถั่วเม็ดลูกไก่เนาะ ถั่วลูกไก่นะคะ เขาเรียกว่า chickpea เฮาก็เอิ้น chickpea น้ำเขานะเนาะ มันออกมาจากกระป๋องนะคะ ไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตจากกระป๋องนะคะ แล้วก็คนนะคะ น่ากินแล้วเนาะ นี่นะคะ เป็นแกงคารี่ แล้วก็วัตถุดิบอันต่อไปนะคะ ก็จะมี ถั่วอัลมอนด์นะคะ ถั่วอัลมอนด์นี่นะคะ ใส่ตามที่ชอบใส่1กำเลยนะคะ โอ้ น่ากินเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิ แกงคารี่นะคะ แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเกล็ดมะพร้าวนะคะ เราจะใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อความมัน นะคะ 1 2ช้อนโต๊ะนะคะ โอ้ เป็นแต่แซ่บตัวละเนาะ แล้วก็คนเข้าไปนะคะ น่าอร่อยไหมคะ ทีนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ สีสันเขาสวยงามเลยนะคะ
Sometimes people use Greek yogurt for this curry, but today I choose to use coconut milk instead.
Bring to the boil for 2 minutes and then we will put more almond ลดลงมาแล้วก็คลุกอีก 30 นาทีแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
Simmer for 30 minutes. Now curry is done, ready to serve. คารีของพิรดาก็สุกแล้วนะคะ พิรดาก็จะตักมาเสิร์ฟนะคะ บางครั้งเราก็จะกินกับนันเบดโน่นนี่นั่นนะคะ วันนี้พิรดาก็จะตักให้ดูว่าสีสันเขาเป็นยังไงนะคะ พิรดาขอขอบคุณมากมายนะคะ ทุกคนที่รับชมขอให้เป็นวันดีๆ ทุกคนทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Thank you very much for watching and I'll see you next time.